มาครับไปต่อครับ การพัฒนาควบคู่กันทั้งทางด้านจิตใจ และด้านวัตถุ ทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับ มันอาจจะเป็นคำตอบที่ที่ดีมากๆก็ได้ อ่ะ วิดีโอนี้คือวิดีโอหมายเลข แปดร้อยเก้าทับสิบห้า ทับเจ็ด นะครับ โอ้โห ทับหกทับเจ็ดแล้วแหละนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ เราเริ่มจากวิดีโอหมายเลข แปดร้อยเก้าทับสิบ แปดร้อยเก้าทับสิบ เนี่ย ต้องเปิดดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ โอ้โห ทับสิบเนี่ยจะเป็นการอธิบายว่า ทับสิบเอ็ด คืออะไร ทับสิบเอ็ด ก็ เท่าที่จะนึกออกนะครับ ทับสิบเอ็ด ก็คือการที่เราฉลาดให้ความสำคัญไปฝึก จนเกิดทักษะฉลาดให้ความสำคัญ ฝึกทักษะของการ จับยอด รวบยอดนะครับ รวบยอดจับ จับ จับยอด ตกผลึกการเรียนรู้นะครับ จัดระเบียบการเรียนรู้นะครับ ต่อไปก็ฝึกทักษะของการโปรแกรม การที่เรารู้ว่าทั้งหมดเนี่ยมันคือชีวิต มันคือเกมชีวิต การที่เราอยู่ในเกมชีวิตที่ดีเนี่ย มันจะสร้างสรรค์ได้ง่ายกว่า จากนั้นก็คือตัวเลือกเป็นทาง แต่ทางเนี่ย ทางของเราจะดีกว่า อ่า พูดย้อนอดีตนะครับ เพื่อ เพื่อให้ทราบว่าอยากให้ย้อนกลับไปดูจริงๆ จากนั้นเนี่ย ผมมาจับ จับได้อยู่สองจุดก็คือ นึกภาพที่ ว่าวติดลมบนกับหลายหัวดีกว่า ผมก็เลยมาอัดวิดีโอแล้วก็อยากชวนพวกเราเนี่ย คือผมไม่ใช่นักพูดไม่ใช่ยูทูบเบอร์ ไปดูวิดีโอของผมเนี่ย ดูแล้วหยุดไปทีละจุดทีละขั้นนะครับ จากนั้นเนี่ย ผมมาเจอว่า อย่างเรา เราอยากมีความสุข มีชีวิตที่ดีร่ำรวยอะไรดีๆเนี่ย กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว แต่มันมีจุดที่เรา ถ้าเราไปจับจุดจับจังหวะได้ดีแล้วเนี่ย มันดีจริงๆ ซึ่งสิ่งที่ผมทำการบ้านมาตามลำดับนะครับ ผมมองว่าจิตเป็นใหญ่ กับจุดเริ่มต้นที่เป็นจุดศูนย์กลางความสำเร็จ การที่เราฉลาดไปเต็มใจยินดี การที่เราฉลาดยืดหยุ่น ฉลาดแบบ หนักนิดเบาหน่อยนะครับ ไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องมาเชื่อผมนะครับ แต่ผมว่าต้องมีสักวันหนึ่ง ซึ่ง มีใครบางคนมาเหมือน เหมือนกับในอดีตเนี่ย มีกลุ่มนักวิทยาศาสตร์รวมตัวกันเพื่อ อัปเกรดยกระดับ ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ขึ้นมามียุคหนึ่งนะครับ ซึ่งมัน มันเหมือนกับฟุตบอลลีกนะครับ แต่เป็นลีกของนักวิทยาศาสตร์ ซึ่งมารวมตัวกันแล้ว สร้างสรรค์องค์ความรู้แล้วก็สิ่งประดิษฐ์ต่างๆอย่างมากนะครับ ผมว่าทุกวันนี้กลุ่ม กลุ่มแบบนี้ก็ยังคงอยู่ แต่ผมกำลังจะตั้งกลุ่ม ที่เสมือนของคนที่มาร่วมพัฒนาทั้งทางโลกและทางธรรม ทั้งด้าน ทั้งด้าน ทั้งทางด้านวัตถุและด้านจิตใจ รูปธรรมนามธรรม ซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ ด้วยกันนะครับ เราไม่ปฏิเสธการพัฒนาด้านใดด้านหนึ่ง แต่เราก็ไม่เน้นว่าสุดโต่ง มันจะต้องสมดุล ร่วมกันนะครับ บนพื้นฐานของการที่ ไม่ทำร้ายกัน พร้อมที่จะดีพร้อมที่จะส่งเสริมแต่ไม่จุ้นจ้านไม่ยัดเยียดนะครับ ซึ่ง การที่ไล่ไปตามวิดีโอต่างๆเนี่ย ผมก็เพิ่งค้นพบว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า มันคือการต่อยอดการค้นพบ มันยิ่งค้นก็ยิ่งเจอ ยิ่งลองก็ยิ่งรู้และทำได้ดียิ่งขึ้น ไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งนะครับมันคือการค้นพบแค่ไม่กี่วันไอชุดแปดร้อยเก้าเนี่ย แค่ไม่กี่วันเองนะครับแต่แต่คือเขาเรียกว่ามันเป็นการต่อยอดทางความคิดแล้วกันแต่ถามว่ามันเกิดทักษะฝีมือขึ้นหรือยังมันเกิดการบรรลุถึงแบบ ขั้นสุดยอดหรือยังยังนะครับ แต่เราค้นพบผมอ่ะค้นพบเค้าโครงของมันไล่ไปตามลำดับอย่างวิดีโอหมายเลขที่ผ่านมานะ ผมพูดถึงห้าข้อแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีแค่สามข้อ ที่เราจะไปสัมผัสคำว่าความมหัศจรรย์ของชีวิตชีวิตดีจังดีที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับก็คือการที่เราต้องกล้า กล้าตั้งโจทย์ กล้าท้าทายตนเองกล้าระบุว่าเอ้ย เราเราจะต้องแบบ ทำงานนี้ให้เสร็จนะ เราต้องออกกำลังกายให้ได้นะเราต้องอ่านหนังสือให้เสร็จนะ กล้ากล้าเผชิญความท้าทายกล้าเผชิญโจทย์นี่คือข้อที่หนึ่ง คนถ้าถ้าไม่ไปลองตรงนี้เนี่ย เราจะพลาดประสบการณ์สำคัญหลายอย่างการที่กล้าตั้งตั้งโจทย์กล้าเผชิญโจทย์กล้าแก้ปัญหา กล้าท้าทายตนเอง ไอ้ตรงนี้เนี่ย เราสามารถไปเจออะไรดีๆได้ด้วยตนเองจากนั้นครับ การที่จิตเป็นใหญ่ จิตเป็นใหญ่จิตที่ เราระลึกได้ว่าอ๋อคนเราเนี่ย ในอดีตคนเราไม่ได้เก่ง แต่ทุกวันนี้เนี่ยคนเราทำไอ้ควอนตัมคอมพิวเตอร์ก็ได้ทำ เอ ไอ ก็ได้ คนเราจากคนป่าคนธรรมดาเนี่ยกลายเป็นพระศาสดากลายเป็นพระบาทสมเด็จพระสัมมาพระพุทธเจ้าได้ทุกท่านครับ มันคือเราต้องทึ่งหน่อย จิตเป็นใหญ่จิตที่ รวมพลังได้นะครับไปเจอคำว่าล้ำค่าและมหัศจรรย์นะครับประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยอยากให้ลองข้อต่อไปนะครับก็คือการที่เรามีลูกบ้าการที่เรา ใส่ใจโฟกัสนะครับ กระทั่งพลังเอาดีจริงของเราเนี่ย มันเพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นนี่คือสามข้อนี้มันเป็นความเข้มข้นจากนั้นเนี่ยผมก็ไปเจอครับ ไปเจอคำว่า มันขึ้นอยู่ว่าตัวเราเองเนี่ย เราจะให้อะไร เติบโตและงอกงามไปพร้อมกับตัวฉันเนี่ยตัวเรานะครับหรือหน่วยงานของเราครอบครัวของเราชุมชนของเราเนี่ยประเทศของเราเนี่ย เราจะให้อะไรมันงอกงามขึ้นมา คือคนเราไปทำได้ พูดง่ายๆแค่นี้เองนะครับมันเหมือนกับ สิ่งที่งอกงามขึ้นมาใน คนสิงคโปร์ในประเทศสิงคโปร์ สิ่งที่เติบโตมาพร้อมกับอาจารย์เฉลิมชัยพร้อมกับวอร์เรนบัฟเฟตต์อะไรประมาณนั้นนะครับ มันเหมือนกับผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยแต่ไปไปมีปัญหาเรื่องการเงินจนจะจบชีวิตตนเองจากนั้นเนี่ย คิดคิดได้แล้วบอกว่ากูให้อภัยมึงก็คือให้อภัยตัวตัวตนเองอะแหละนะครับแล้วเริ่มไปทำวงกบประตูขาย เริ่มไป ทำบ้านน็อกดาวน์แล้วกลายเป็นมีเงินอะสตุ้งสตางค์ระดับสองร้อยล้าน อย่างเช่นภูมิปัญญาหรือบริบทแห่งการเสริมสร้าง การเติมเต็มการงอกงามเพิ่มพูนคุณค่า ระดับบิลเกตระดับ วอร์เรนบัฟเฟตต์ระดับพระบาทสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยแน่นอนมันคือบริบทของท่านเหล่านั้น แต่เราพูดแบบเจียมตัวนิดนึงก็คือเราไม่จำเป็นต้องร่ำรวยขนาดนั้น ไม่จำเป็นต้องตื่นรู้กระจ่างรู้ขนาดนั้น แต่เราอยู่ในระดับที่มีความสุข มีอยู่มีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรี มีความสะดวกสบายในแบบฉบับของเราทุกท่านครับ ทั้งหมดนี้เนี่ย มันคือการที่เรา เราตัดเราตัดสินใจเราเลือกแล้วว่าเราจะให้อะไรงอกงามไปพร้อมกับเรา จากนั้นครับ ก็ต้องย้อนกลับไปว่าเราจะดึงไอ้ข้อมูลจากทั้งหมดเนี่ยมาใช้เพื่อให้เราสามารถงอกงามได้ ทั้งแบบที่เป็นแบบเก็บเกี่ยวกับแบบที่เป็นการสร้างสรรค์ คือเราเราไปทำเป็นโครงการ เราไปทำเป็นแผนอย่างชัดเจน กับเก็บเกี่ยวเติมเต็มสิ่งดีๆ ทั้งพลังสร้างสรรค์จัดระเบียบ พลังสร้างสรรค์การสร้างสรรค์อยู่ทุกวัน อย่างที่ผมจัดระเบียบมาก็คือ ผมย้ายบ่อยๆอ่ะ คือเลิกเชื่อไอ้ดามตัวเก่า แล้วย้ายไปสร้างสรรค์สิ่งที่ดีเลยนะครับ ไปไปทำดีเลย ไปทำดีให้นานพอตามสูตร ยี่สิบแปด วัน สาม เดือน หก เดือน อย่างพวกเราเนี่ยไปทำวิดีโอต่างๆ ไปทำสามข้อ ทำนานๆ แล้วถึงจะรู้ได้เอง คือ คือบางครั้งเนี่ยระบบการศึกษาก็หลอกเราว่าเราอ่านหนังสือเราท่อง แล้วเราไปกาข้อสอบ นึกว่านั่นคือได้ ไม่ใช่นะครับ เราทำในสิ่งที่เราลืมแล้วทิ้งไป แต่คนที่ไปประสบความสำเร็จจริงก็คืออย่างนักวิ่งที่ไปวิ่งจริงๆ คนที่ไปแบบไปทำธุรกิจจริงๆ อะไรพวกนั้นนะครับ แต่สิ่งที่ผมเจอ นี่ นี่เป็นอดีตอยู่นะ ก็คือการฉลาดโฟกัสกระทั่ง มีคนโทรมาแล้วผมต้องรีบไปแล้วนะครับ คือการฉลาดเป็นอิสระได้ดียิ่งขึ้น มันคือ ถ้าไปลองอ่ะก็จะรู้นะครับ ฉลาดโฟกัสได้ดียิ่งขึ้น โอ้โห เราจะกระทั่งโฟกัสกระทั่งนะครับ ก็คือไปตั้งใจไปใส่ใจทำงานจนงานมันสำเร็จ ไปใส่ใจวาดภาพจนภาพสำเร็จ ไปใส่ใจกวาดบ้านจนจนบ้านสำเร็จ แล้วการเป็นฉลาดเป็นอิสระได้ดียิ่งขึ้น หยดน้ำบนใบบัว การที่เป็นอิสระทางการเงินนะครับ การที่เราไม่เครียดง่ายๆ การที่เราบริหารการฉลาดขอบคุณ ฉลาดอโหสิกรรม ฉลาดนิ่ง อ่ะ ว่ากันไปนะครับ นั่นคือในอดีต จากนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมเติมเข้ามานะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยสนุก สนุกกับ ความหิว อ่ะ นั่นความหิวคือจุดอ่อนของผมก็คือ ผมหิวแล้วผมต้องกินเยอะ ทำให้น้ำหนักเกิน แต่การที่ผมสนุกกับความหิวแปลว่าอะไรครับ มันเหมือนกับการที่เราสนุกกับสิ่งที่เราทำ แต่มันยกระดับว่า เรามีข้อเสีย ผมมีข้อเสีย ผมเป็นคนตามใจตนเอง ผมก็สนุกกับการมีสติ ควบคุม สั่งการจัดการชีวิตตนเอง ต่อไปเนี่ย มันคืออะไรครับ มันคือรูปแบบที่เราจะมากำหนดเพื่อโยกตนเองจากตัวตนเองคนคนเก่าเนี่ยไปสู่แบบใหม่ ยังไงก็ได้นะครับ ฉลาดเลิกเชื่อตนเองแล้วมาทำ หรือเราจะฉลาดที่จะใจเย็นๆ แล้วไปเข้าถึงพลังที่เรารู้คุณค่าของชีวิต รู้คุณค่าของเวลา รู้คุณค่าของตนเอง แล้วพาชีวิตเนี่ย ไปทำอะไรบางอย่างที่มันดีจริงๆ ผมมาอัดวิดีโอนี้เพื่ออะไรครับ อยากจะเจอใครสักคนที่เอ่ยปาก แล้วมาบอกว่ามา มาลองสักตั้ง กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว คนที่ใจเย็นๆก่ออิฐทีละก้อน คนที่ใจเย็นๆแล้วไปสร้างสรรค์ไป ให้อะไรดีๆเติบโตและงอกงามไปพร้อมกับตัวเรา ฉลาดโฟกัสกระทั่งสำเร็จใส่ใจทำให้ดีเลยนะครับ ก็ต้องไปลงรายละเอียดนะครับ เพราะว่าผมต้องต้องรีบไปทำธุระต่อจริงๆนะครับ จากนั้นก็ฉลาด เป็นอิสระเป็น เป็นนายเหนือตนเองก็เหนืออารมณ์ความรู้สึกอะไรพวกนี้อ่านเกมไม่ขาดอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องย้อนกลับไปดู แต่ วันนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับ มันคือ พลังแห่งการลงมือทำจริงๆ ออกจากสภาพเด็กเด็กนักเรียน ผู้เรียน สู่ผู้ปฏิบัติ ผู้เรียนองค์ความรู้วิชาการเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่มันเป็นเรื่องผิวเผิน และบางทีมันขายไม่ได้ บางทีมัน มัน ไม่เกิดทักษะฝีมือ ไม่เกิดเงิน ไม่เกิดคุณค่า แต่ พลังคุณภาพ พลังแห่งมนุษย์ จะเกิดขึ้นเมื่อเราไปลงมือทำ <sighs> ไปลงมือทำด้วยแหละครับ สนุก สนุกกับการเอาชนะจุดอ่อนของตนเอง สนุกกับการเสริมสร้างจุดแข็ง ทั้งหมดเลยครับ เมื่อเราร่วมร่วมกันเนี่ย มันจะเข้าสู่กระแสพลังสร้างสรรค์และการสร้างสรรค์ได้ง่ายกว่า ผมไม่ได้บอกว่าคนเรามาร่วมกันแล้วทุกคนจะ ดีกับพลังสร้างสรรค์และการสร้างสรรค์ที่ก่อตัวงอกงามยิ่งขึ้นนะครับ บางคนอาจจะแบบไปกันไม่ได้ อันนี้ต้องยอมรับความเป็นจริง แต่การที่เราบอกต่อวิดีโอนี้ไปเนี่ยจะเพิ่มโอกาสให้มีคนที่ไปกันได้ดีแล้วมาเจอกันมากยิ่งขึ้น อยากให้ลองจริงครับ